ศรษฐีคนหนึ่งได้ขายที่นาทั้งหมดแล้วนำเงินไปมอบให้ลูกชายสำหรับออกเดินทางไปสอดแสวงหาวิชาความรู้ บุตรชายของเศรษฐีได้เดินทางรอนแรมไปยังเมืองเมืองหนึ่ง ในที่สุดก็ได้ยินกิตติศัพท์ของอาจารย์ ที่มีความเชี่ยวชาญในการสอนวิชาปราบมังกร บุตรชายจึงออกตระเวนไปหาอาจารย์ผู้นั้น ชายหนุ่มฝากตัวเป็นศิษย์ร่ำเรียนวิชาปราบมังกรจากอาจารย์ผู้เก่งกล้าเป็นเวลานานถึงสามปี เมื่อร่ำเรียนสำเร็จแล้ว จึงเดินทางกลับบ้านเกิดเมืองนอนของตน ผู้เป็นบิดาดีใจมากและได้ถามบุตรว่าเจ้าได้ร่ำเรียนวิชาใดมาบ้าง ชายหนุ่มตอบอย่างภูมิใจว่าในสามปีมานี้ข้าได้ทุ่มเทเวลาและกำลังเพื่อร่ำเรียนวิชาเดียวเท่านั้น คือวิชาปราบมังกร และข้าก็มีดาบศักดิ์สิทธิ์เล่มหนึ่ง หากพบมังกรเมื่อใดข้าสามารถใช้ดาบอันนี้สังหารมันได้ภายในไม่กี่กระบวนท่าเท่านั้น มังกรนั้นมีปรากฏแต่ในตำนานเท่านั้น แล้วเจ้าจะใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าไปสังหารมังกรได้ที่ไหน บุตรชายได้ฟังเช่นนั้นก็ได้แต่นิ่งอึ้ง ไม่สามารถหาคำตอบให้แก่ผู้เป็นบิดาได้ เรื่องนี้กำลังจะบอกเราว่า พ่อแม่ที่ขายนาส่งควายเรียน ย่อมเป็นการสูญเปล่า